สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับมื้อนี้ก็ มาให้อาหารงัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้อาหารงัวตอนเช้า ก็สิมาเว้าเรื่อง งัวเด้อพี่น้องเด้อ การเลี้ยงงัว ที่อยากให้ประสบความสำเร็จ ได้เฮ็ดจังใดจังสิประสบความสำเร็จมือใหม่ๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนใหม่มือใหม่เลี้ยงงัว ก็สิมีมีแนวมาเว้าสู่ฟัง บ่หน่อยก็หลายมาเว้าสู่ฟังพี่น้องผู้ที่ยังเลี้ยงงัวใหม่ๆมือใหม่ๆก็การเลี้ยงงัวที่อยากให้ประสบความสำเร็จก็คือ มีข้อที่สิให้ปฏิบัติอยู่ สามสี่ข้อเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาเด้อ การเฮาการเฮาเลี้ยงงัวนี่เฮาก็ต้อง ข้อที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อต้องมีหางัวพันธุ์ดี งัวพันธุ์ดีงัวดีงัวพันธุ์ดีหมายถึงว่างัวที่สมบูรณ์ ถือลักษณะของการงัวแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อพันธุ์ใดก็ได้ เพราะแต่ให้หุ่นมันดีให้มันถือลักษณะ บ่แม่นงัวพิกงพิการ งัวที่มัน เลี้ยงง่ายๆนั่นล่ะเขาเรียกว่างัวพันธุ์ดีล่ะพี่น้องพันธุ์ใดก็ได้บ่ต้องว่าพันธุ์บราห์มันบ่ต้องว่า ชาลาเล่เลือดร้อยเลือดบ่ร้อย พันธุ์ใดก็ได้ขอให้มันดีเป็นงัวที่มันดีบ่พิการ ก็สามารถเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อที่หนึ่งคืองัวพันธุ์ดี ข้อที่สองก็ อาหารดี เมื่อเฮาได้งัวพันธุ์ดีมาแล้วก็ ต้องมีอาหารเด้อพี่น้องเนาะ หันว่าพันธุ์ดีแล้วนะอาหารบ่ดีก็บ่ใหญ่คือเก่าได้เลี้ยงงัว ต้องให้มันได้กินอาหารดีๆ อาหารต้องมีโปรตีนสารอาหารต้องครบถ้วนงัวมันจังอ้วนเด้อพี่น้องเด้อการอาหาร มีพันธุ์ดีแล้วก็อาหารน่ะดีเราก็ต้องมีสวนหญ้า มีแหล่งหญ้าแหล่งหญ้าที่มันมีโปรตีนสูงๆถึงหญ้าพันธุ์หญ้าแพงโกลาหรือว่าหญ้า นี่เปียเฮาหาปลูกไว้ บ่ให้มันขาดเขิน ก็คืออาหารดีมันก็ใหญ่แล้วงัว แล้วก็การจัดการดีเด้อพี่น้องเด้อข้อที่สามการจัดการที่ดี เมื่อเฮามีงัวพันธุ์ดีแล้วอาหารดีแล้วการจัดการต้องดีเด้อพี่น้องดีแบบใด คือการดูแลรักษานี่แหล้วเอาใจใส่ เบิ่งน้ำเบิ่งในเบิ่ง เลือเกลือแร่เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไปถึงตอนไข้ตอนป่วยเป็นพุ่นละ สัตว์มันก็ต้องมีไข้มีป่วยคือกับคนนี่แหละถ้าเฮาก็ ดูแล เอาใจใส่ บริหารจัดการดีๆมันก็ประสบความสำเร็จเลี้ยงงัวบ่ยาก ก็ข้อที่สี่ก็คือการนำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนำเลี้ยงดี นำเลี้ยงดีก็หมายภาพรวมล่ะสรุปลงมาว่าเป็นข้อที่สี่ก็คือการนำเลี้ยงดีเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวเนี่ยบ่แม่นว่าเฮาเอาหญ้ามาถิ่มไว้ให้แล้วหนีหรือบ่แม่นเด้อพี่น้อง ต้องเบิ่งมันก่อนว่ามันกินหญ้าบ่มันกินหญ้าดีคือเก่าบ่แต่เก่ามันเคยกินหญ้ามื้อนี้มันบ่กินหญ้ามันผิดปกติเฮาก็ต้อง สังเกตเบิ่ง ถ้ามันไข้มันป่วยก็ให้หมอเพิ่นมาฉีดยงฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขาเรียกว่าการดูแลรักษาดีถ้าเฮาเฮ็ดได้ในสี่ข้อนี่ก็ เลี้ยงงัวก็ประสบความสำเร็จได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ผู้มือใหม่ๆ ที่เขามาศึกษามากำลังมาศึกษาการเลี้ยงงัวใหม่นี่ การเลี้ยงงัวมันก็บ่ยากดอกพี่น้องมันบ่ค่อยยากดอกถ้าเราเข้าใจ เข้าใจในหลักการวิธีเลี้ยงแล้วมันก็บ่บ่ค่อยยากดอก ถ้าเราบ่เข้าใจแล้วมันยาก เราวางเวลาให้มันถูกบริหารเวลาให้มันถูก บริหารจัดการให้มันดีแล้วมันก็สำบายการเลี้ยงงัว ข้อสำคัญเราก็คือ สวนหญ้านั่นล่ะ ถ้าเรามีสวนหญ้ามีแหล่งมีแหล่งไปเอาหญ้ามีหม้องไปเอาหญ้าแล้วมันก็สำบาย ถ้าเราบ่มีหญ้า เลี้ยงงัวมันก็ลำบากอยู่เด้พี่น้อง ข้อสำคัญมัน ก็อีกหนึ่งก็คือฟางพี่น้องเด้อ ฟางยาม หน้าแล้งยามหน้าเขาเกี่ยวข้าวนะฟางบ่อึดดอกเราก็อัดมาไว้เก็บไว้เพราะว่างัวมันก็จำเป็นอยู่ในการกินฟาง เพราะว่ามันเอามาให้มันเคี้ยวเอียงยามแมลงมันนอนกินฟางแล้วมันนอนเคี้ยวเอียงเนาะ มันก็การเป็นการย่อยอาหารได้อพี่น้องเด้อ เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้เฮ็ดที่ ครบที่ที่เว้ามานี่ก็ มีความสำเร็จสูงเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเฮาก็เอา ไปปรับใช้เด้อพี่น้องเด้อ
และอีกอย่างหนึ่งก็อยากฝากผู้มือใหม่ๆเลี้ยงงัวนะครับเด้อการเลี้ยงงัวแม่พันธุ์นี่ ให้เฮานี่มีเวลาปล่อยมันนำแหน่ เฮาอย่า ขังคอกยืนไว้เบิดมื้อเบิดเว็นเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ค่อยดีปานใด ปล่อยให้มันเลาะหากินเนาะออกกำลังกายอันงัวแม่อัน แม่พันธุ์งัวมีลูกงัวมานนี่มันออกกำลังกาย เพราะว่าเฮาขังอย่างเดียวล่ะ มดลูกมันบ่ค่อยดี เฮาปล่อยให้ออกกำลังกายล่ะมดลูกมันดีเด้อพี่น้องเด้อมันก็บ่มี โอกาสมดลูกสิออกก็บ่ค่อยมี ถ้าเฮาปล่อยเฮาปล่อยให้มันย่างหาอยู่หากินตามธรรมชาติมันน่ะ ถ้าเฮามีแต่ขังแต่ขังหลายแหละงัวแม่ม่านงัว ท้องนั่น โอกาสมดลูกออกหลายเด้ออันนี้ฝากมือใหม่ๆไว้ ก็เป็นห่วงนั่นละ สำหรับคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ